สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้บ่าวอุดรมาจัดแครอทครับพี่น้อง มาติดตามรับชมมึงเลยว่าจะมานซ้ำใด โอ้โห แครอทโอ้ หมายแตก มาขุดแครอทครับพี่น้องมื้อนี้ จัดหนักเลยมื้อนี้ แครอทที่เป็นพันธุ์ยาว พันธุ์น้อยนะครับ เพิ่นกะเก็บผลผลิตเรียบร้อยแล้ว บ่าวอุดรก็มาจัดเลยมื้อนี้ มันก็เหลือหัวร่องสิแหละครับแครอทพันธุ์น้อยครับพี่น้องหมายแตกอีกแล้วยางงามเลยมื้อนี้ หาอยู่หากินบรรยากาศยามแลงๆครับพี่น้อง ทางพุ่นก็เป็นสวนหอม บรรยากาศงามๆเลยครับพี่น้องประเทศจอร์แดนภูเขาทะเลทรายพุ่นนะ ผมก็จะมาเก็บแครอทครับมื้อนี้ก็เหลือ แถวสุดท้ายนี่ครับผม แถวนี้จะเหลืออยู่เหลือเป็นดอนเป็นดอนครับผมเหลือเป็นดอนเป็นดอนอันนี้ก็เหลือนิดๆหน่อยๆนะ หมู่เพิ่นเกี่ยวแล้วเพิ่นบอกมาเก็บเอาได้ครับ นี่ หมู่เฮ็ดงานอยู่นี่แหละครับเขาเจ้าขับรถเกี่ยว เขาเจ้าบอกมาเก็บเอาได้เพิ่นจงไว้ให้ครับ <laughs> นายจ้างเขาเจ้าบอกจงไว้แถวนี้ ลงเอาเลยครับพี่น้องแครอทพันยาวครับผม แครอทน้อยบ่แม่น แครอทน้อยแต่ว่ามันแพงๆนี่ครับ ลงเอาเลย โอ้ยบ่าวอุดรขุดเอาครับ เก็บไปอยู่ไปกิน ครับพี่น้อง เก็บไปอยู่ไปกิน พันยาว แพงกว่าพันใหญ่เลยนี่ครับ <laughs> แปลกนี่ดี นี่ คักจังเบอร์แบบนี้ ลกเอาเลยพี่น้อง คักหมาน โอ้โห ไม้แตกคือเก่าครับพี่น้อง สุดยอดเลยบ่าวอุดรมื้อนี้ ขุดเอาคักเลย นี่ เก็บไปไว้ตำครับพี่น้อง เอาไปต้มแทนหัวไชเท้า คักเลย เอาไปเฮ็ดของหวานก็ได้เลยครับเอาไปเฮ็ดหวานก็ได้เอาไปทอดก็ได้ ต้มใส่ต้มเส้นใส่ก๋วยเตี๋ยว คักเลยพี่น้อง <laughs> เอาไปผัดเปรี้ยวหวานก็แซ่บ โอ้ยคักสารพัดเมนู จัดเลยพี่น้อง โอ้โห อันคักมันเนี่ยมื้อนี้ คัก โอ้ยผลงานบ่าวอุดร จัดมา เดี๋ยวไปตัดใบออกครับพี่น้องพี่ ยางเอฟเลย <laughs> ซีรีเอฟเอฟเอฟ เสียแต่มันหัวน้อยนะครับโอ้ยหมายแตกพี่น้อง นี่ครับ เอาไปเฮ็ดหยังกินครับจังแซ่บครับพี่น้องพี่น้องมาเฮ็ดหยังกิน คอมเมนต์มาบอกหนะครับ ส่วนบ่าวอุดรเอาไปต้มแทนหัวไชเท้าไหมครับ เพราะว่ามันเมนูเร่งด่วนนะครับใส่ ก๋วยเตี๋ยว ใส่ต้มเส้นนะครับพี่น้อง เอาไปตำ ตำก็ได้คือกัน แต่ผมบ่ค่อยมักตำปานใด ส่วนมากก็สิตำบักหุ่งเลยมันจั่งแซ่บ เอ้า ขุดอีกเรื่อยๆครับผม ขุดอีกจักหน่อยก่อน ความมีน้ำใจของเกษตรกรอิสราเอลครับพี่น้อง เหลือไว้ประมาณนี้แหละ แถวแรกนี่เหลือบักหลายเลยครับพี่น้อง บ่าวอุดรก็มาขุดเอาเลย โอ้ อย่างคักเลยพุ้น แครอทพันธุ์ยาวครับ แครอทน้อย นี่ เก็บไปเฮ็ดกับข้าวเฮาเลย พอประหยัดค่าใช้จ่าย โอ้ย คักเลย บ่าวอุดรขุดเอาเลย นี่ แครอท โอ้ ดกคัก มีแต่หัวหันยาวๆ แครอท นี่ครับ มาตรฐาน แจ๋ว พี่ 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 โอ้โห หัวใหญ่ก็มีครับ อ้าว แบบโสมเลยนี่ แจ๋วแบบนี้ <laughs> โอ้ย คักพี่น้อง คัก คัก เอาได้ซ้ำเอาครับ นี่ หัวร่องยังเหลือหลายครับพี่น้อง นี่ <laughs> เกี่ยวเอาเบิดนะครับ แบบนี้ก็มาขุดไปไว้กินเฮ็ดกับข้าวกับปลาได้ครับพี่น้อง ประหยัดค่าใช้จ่ายได้ มันเกี่ยวเรียบร้อยแล้วครับ ผลผลิต เก็บไปไว้อยู่ไว้กินได้ แต่ว่ามันหัวน้อยนะครับ คนก็เลยบ่ค่อยอยากเก็บ แต่บ่าวอุดรก็บ่ได้เอาไปหลาย แครอทน้อย นี่ครับ แครอทน้อยยาวนะครับ พันธุ์ยาวพี่ เหลือจั่งซี้เขาเจ้าก็สิไถเป็นปุ๋ยเลยนะครับ เขาเจ้าคือถิ่มเลย พี่ แต่เสียดายอย่างนี้ครับ แครอทน้อย <laughs> ด้านพุ้นก็จะเป็นสวนหอมครับพี่น้อง สวนหอมหัวใหญ่ โอ้ อย่างงามเลย เดี๋ยวไปเบิ่ง พาไปชมหอมหัวใหญ่เขาเจ้า ว่ามันจะเป็นจั่งใด เขาเจ้าจะใช้สายสปริงเกอร์นะครับ ในการให้น้ำ เดี๋ยวไปเบิ่งผลผลิตเขาเจ้าดู โอ้ แจ๋วเลยครับผลผลิตนะ หอมหัวใหญ่อิสราเอลครับพี่น้องพี่ หนาตึบเลย โอ้โห สุดยอดนะ เดี๋ยวเบิ่งหัวมันดูครับ เบิ่งหัวหอม นี่ครับผม โอ้ จังแบบนี้ พอแล้วครับพี่น้อง ได้เอเล่เลย <laughs> ถังหนึ่งพอดีแล้วครับ ตัดใบออก แครอทน้อยครับผม แครอทพันธุ์ยาว โอ้ย หมานเลยพี่น้อง พอได้อยู่ได้กินอยู่ครับ พอได้เอาไปเฮ็ดกับข้าวกับปลาเฮา ก็สำหรับคลิปนี้บ่าวอุดรจะขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณทุกการติดตามรับชมครับพี่น้อง มื้อนี้พามาหาอยู่หากิน เก็บแครอทครับผม สวัสดีครับ สำหรับคลิปนี้ ไว้พ้อกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ